เนี่ยรถเรา จริง วันนี้คือมาวันรับรถครับ
อ้าว
108 ไล
108Life
ฟ์
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เป็นคลิปพิเศษนะ เพราะว่าเราเนี่ยจะเซอร์ไพรส์คุณพ่อพี่อิงนะ
ครับ
คือวันนี้เนี่ยเราจะไปซื้อรถให้คุณพ่อพี่อิงนะ ซึ่งอยากจะบอกว่าคุณพ่อเนี่ยเขาไม่รู้ตัวมาก่อนเลยทุกคน เราจะทำเป็นว่าเราพาคุณพ่อไป test drive ก่อนว่า คุณพ่อชอบหรือเปล่านู่นนี่นี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
นี่ จริง ๆ แล้วก็การแกล้งกันเนี่ยคือเอาหยอกล้อแหละ
หยอกล้อ
คือก็ไม่ถึงขนาดลูกชั่วตัวดำหรอกเพราะจริงๆตัวก็ดำอยู่
จริงๆแล้วก็คือคุณพ่อเนี่ยเขาจะเกิดวันที่ 9 กรกฎาคมใช่ป่ะ แต่ว่ากรกฎาคมเราน่าจะมีภารกิจเยอะ
ใช่ ถูก
เราก็เลยเซอร์ไพรส์ไปก่อนเลย วันนี้น่ะมีตากล้องแค่คนเดียวนะ ซึ่งจะต้องแบบปลอมตัวลับๆล่อๆด้วยนะ
เออ
แล้วก็ดูคุณพ่อเขาดูนิ่งมากเลยอ่ะ ไม่รู้ว่าคุณพ่อเขาแอบจับไตอะไรเราได้หรือเปล่านะ
เออ อ่า
อ่ะเดี๋ยวไปดูแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะทุกคน ไปดูเลยว่าคุณพ่อเขาจะเป็นยังไง
ไปดูไปดูไปดู
ทุกคนตอนนี้นะก็คือพี่อิงอะเขาพาคุณพ่อไป test drive แล้ว วันนี้นี่แขกรับเชิญคือคุณพ่อเนี่ยเขาจะรักหลานสาวมากเราก็เลยให้หลานสาวแล้วก็พี่สาวพี่อิงนะแล้วก็พี่เขยนะก็คือน้องมินมินอะเดี๋ยวจะมาเซอร์ไพรส์ทุกคนแล้วให้เขามาแอบตรงนี้สวัสดีค่ะ นี่มาแล้วใครจำน้องมินมินได้มั่งเดี๋ยวมินมินวันนี้เรามาทำอะไรรู้ไหม
มินมินมาทำอะไรบอกนะเฟิร์นก่อนพูดเลยพูดเลย
วันนี้มาทำอะไรคะ
มาเซอร์ไพรส์คุณตา
แล้วเราต้องทำยังไง
เจ้าคุณตาอยู่
ตอนนี้ซ่อนตัวอยู่ใช่ไหม
ขอให้คุณตาคุณยายโชคดี
โชคดี โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเรานะก็คือจะเตรียมไปแอบทุกคนเขาจะมีเวลา test drive ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะไปซักซ้อมว่าเราจะไปอยู่ตรงไหนอะไรไงอ่ะตามมาเดี๋ยวพี่ออยก็จะเดินเข้ามาตรงนี้ได้เลย
อ๋อก็คือเขาอยู่แถวๆนั้นอยู่แล้ว
ใช่จะเข้าไปปุ๊บเขาอยู่แถวนั้นแต่จะเป็นช่วงที่เขาแบบว่า ได้รถอะไรแล้วแล้วเดี๋ยวแบบว่าได้
ก็คือเดี๋ยวเฟิร์นไลน์มา
ไลน์มาแล้วเดี๋ยวพี่ออยก็เดินเข้ามาเลยยกขโยงโอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอ่ะแล้วเดี๋ยวโอ๊ตตามมานะก็คือเดี๋ยวจะให้คุณพ่อเนี่ยเขามาแล้วก็พี่อิงเขาจะถามว่าเป็นไงขับดีหรือเปล่าอย่างงู้นอย่างนี้เพื่อให้เขาอ่ะมาเจรจาตรงนี้เดี๋ยวพี่อิงอ่ะเขาจะมาให้คุณพ่อยืนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วเดี๋ยวเราจะให้ตากล้องของเราเนี่ยแอบอยู่ตรงนี้แล้วก็ถ่ายรอถ่ายดูอ่ะทุกคนรอลุ้นนะว่าคุณพ่อเขาจะเป็นลมเปล่านะทุกคน
ไปครับน้องแบงค์ครับ สวัสดีครับผมไปออนคันนี้นะฮะ
คันนี้ครับผม
ไปครับไปครับ
Few minutes later.
ขอบคุณครับ
อ่ะ เป็นไง
ครับเดี๋ยวเข้าห้องน้ำก่อน
โอ้ยอยู่นี่นะโอ้ยอยู่นี่
โอ๊ตเอามือโอ๊ตต้องหลบไปก่อนเดี๋ยวพ่อแม่พี่ออกมา หลบไปหลบไปหลบก่อน ตอนที่พี่บอกว่าให้แบงค์เอามาได้เลยอ่ะก็คือขับออกมาจากตรงนั้นอ่ะแล้วก็เอาเข้าซองเลยก็ได้
โอเคครับก็คือเดี๋ยว
อืม
อันนี้เราจินตนาการอย่าหันไปนะครับเดี๋ยวคุณพ่อทราบ
อืม อ่า โอเค
ก็คือจากประตูที่เราเดินเข้ามาเมื่อสักครู่ครับรถจะติดโบมาแล้วแล้วก็ค่อยๆสไลด์เข้ามาเรื่อยๆ
อ่าอ่าได้ อ่า อะไรเข้ามา
ใช่ครับแล้วก็จะจอดอยู่ที่ตำแหน่งที่เราส่งมอบรถยนต์เลย
โอเคแล้วอยู่พี่ก็เคลียร์เขาเอง
แล้วน้องแบงค์ขอไป standby ก่อนขอบพระคุณครับพี่อิงครับ
ได้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวพี่โทรหา
ได้
สัมภาษณ์คุณพ่อคุณแม่ความพึงพอใจ
เออแล้ว ความพึงพอใจคือชอบ GLA เนาะขับดีเนาะ
ก็ ขับดี
ขับดี
ขับดีพ่อขับได้
ขับได้
อ่า
เอาไปเลยดีกว่าเอาไปเลยดีกว่าจะได้ทำเรื่องจองอะไรไปเลยเราเวลาไม่มีด้วยไง เอาไปเถอะ เอาเลยดีกว่าเดี๋ยวบอกไปเอาไปเลยผมเหมือนเล่นขายของมากเลย
หล่อนมีพิรุธอีกแล้วนะ พิรุธอะไร
เดี๋ยวซ้อมไว้ก่อน ซ้อมรับรถ
อ๋อซ้อมให้
มาคุณพ่อแม่มาซ้อมรับรถกัน
คุณพ่อ ซ้อมรับรถกันค่ะ
เออลองทำท่าดิลองทำท่า
รถสวยดีจังเลย
เนี่ยเขาเรียกรถทิพย์ เอ้าคุณพ่อคุณแม่ รถใครวะแม่ง GLC สีไอ้ GLA สีขาวด้วยวะ
แล้วแปลว่าเขาจะมารับวันไหน
สงสัยวันนี้เหรอมั้ง เออ สวยไหม สวยสวยตามที่มินบอกเลยเป๊ะเลย
เออ
เออสวยเลยเนาะ เออได้เห็นเลยวันเนี้ย อืม โหพอดีเลยอ่ะ
ส่งมอบ
แสดงว่ามีคนส่งมอบวันนี้
ส่งมอบ
ส่งมอบพอดี
GLA
ใช่รุ่นที่เรา
ใช่
ใช่ใช่ใช่
สวยเนาะ
สวยอะถอยเลยครับไม่รู้รถใครถอยไปก่อนโบกไปก่อนถอยเลยครับ
เห็นแล้วเราต้องโบกอ่ะทำไม่ได้
รถใครอะครับ
วันนี้
ครับ
ก็ ขอแสดงความยินด
เอ้าขีอแสดงความยินดีกับใครอะฮะ
ใคร
ก็ จะมีคนได้รับรถคันนี้
อ๋อนึกว่าพี่แม่
อ๋อ เอาวันนี้จะมีคนได้รับรถคันนี้เฉยๆใช่ครับเลยแจ้งกับพี่เฉยๆใช่ครับปกติเวลาเราส่งมอบรถยนต์เราจะส่งมอบบริเวณนี้กัน
อ๋อโอเค ได้ได้ครับ อ๋อโอเคเหมือนที่เดิมที่เราเคยส่งแหละ
มีคนมารับเหรอ
น่าจะงั้นนะก็เมื่อกี้ก็มีคันนึง
และนี่เป็นสีขาวด้วยครับ
สีขาวขายดีสุดเลยใช่ไหม
ต้อง
ถ้าเราจองก็จะได้ช้า
ได้อีกทีนู้นปีมะโรงนู้นเหรอ
ได้
น้องแมง
ปีนี้ปีอะไรวะ
นับปีนักสัตว์ก่อนครับ
ให้เลยดีกว่าเนี่ยรถเรา จริง <laughs> รู้อยู่แล้วเขาดูไม่เชื่อ
เขาไม่เชื่อเลย เขาดูไม่เชื่อเราเลย
ไปเปิดดูกันดีกว่าวะเนี่ยรถเรา
ไปเล่นหน่อย
จริงจริง จริงจริง จริงจริง
ผู้โชคดีคนนั้นก็ต้องเรียนแจ้งครับว่าผู้โชคดีคนนั้นก็คือคุณพ่อค่ะ
ครับ วันนี้คือมาวันรับรถครับ
อ้าว อ้าว โอ้ เฮ้ยจริง เรื่องจริงครับเรื่องจริง เรื่องจริงครับคุณพ่อคุณแม่
มาโอ๊ตออกมาโอ๊ต โอ๊ตออกมา
อ้าว
โอ๊ตสวัสดีคุณพ่อแม่โอ๊ตสวัสดี
คุณแม่ทำท่าเหมือนได้มงกุฎเลย
อ๋อนี่ต้มซะเปื่อยเลย
โอ้ย เอ้ยเอาจริงนะวันนี้วันรับรถเรามากันแห้งๆเนาะ
เออ
น่าจะมีมินมีอะไรมานะโอ้
ปุบปะ
โอ้
เสียดาย คุณแม่ร้องไห้วะ
แม่ร้องไห้ละ
คุณแม่ร้องไห้
แบงค์พี่ขอบคุณด้วยนะ
นี่
มากๆเลยครับ
น้องแบงค์
เร่งมากเลย4 วันจบ อ้าวใครมาอีกอะ
ไม่ใช่ดอกไม้
ตกใจ ตกใจใครมาอีกอะ อ้าวพี่ก้องสวัสดีครับพี่อ้อยสวัสดีครับ
เอ้า
อ้าวไปกันใหญ่เลย
ดูนะไหนอิง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีก่อนลูก
แผนการสำเร็จแล้ว
ชอบไหม
เอ๊ แผนการสำเร็จแล้ว
ลูกสวัสดีลูก
นี่พี่ก้องไม่ว่างเลยเนี่ยพี่ก้องแบบหลีกร้านมาเลยนะเนี่ย
แหม
โอเค
นายอิงต้มตาตะเปื่อยเลย
อวยพรคุณตาก่อนอวยพรว่าไง
ขอให้ตาโชคดี
โอ้เหรอลูก
เอ้ ย
ให้ความร่วมมือนะจากทางแบบว่าเบนซ์ธนบุรีพาณิชย์นะคะ
โอ้ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากมากเลย
แล้วก็ น้องแบงค์นะโห
ขอบคุณน้องแบงค์ด้วยฮะขอบคุณครับขอบคุณครับ
รีบกันหัวกระพือมาก
ธนบุรีงามวงศ์วานนะครับก็เป็นตัวแทนดูแลลูกค้านะครับเป็น
ครับ ครับผม
Double VIP เลยนะครับวันนี้
โอ้ยขอบคุณครับ
ก็เป็นเกียรติที่ได้ดูแลพี่ๆทั้งสองท่านมากๆเลยนะครับผมแล้วก็
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อาจจะมีอะไรผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ว่าทั้งหมดทั้ง
ไม่เป็นไรเลยครับโอ้อันนี้ perfect นะ
Perfect มาก
มวล
วันนี้วันพิเศษด้วยเพราะว่าน้องแบงค์อ่ะจริงๆเขาหยุดวันอาทิตย์แล้วก็น้องโอ๊ตอ่ะที่ถ่ายอยู่เนี่ยพี่ขอบคุณมากเลยอุตส่าห์มาโอ้น้องโอ๊ตมาจากสุไหงโกลกนะฮะ
ใช่ ใช่ ใช่เดินทางมา
ไหนแรงไตให้ดูหน่อยดิ <laughs> มาไกลไงดูลำบากดี
ใช่โอเควันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่แบบว่าโหเร่งกันสุดๆอ่ะ
ครับ ขอบคุณผู้บริหารด้วยนะครับ
ค่ะขอบคุณเนี่ยก็เดี๋ยวสักอาทิตย์หน้าเดี๋ยวโอ๊ตจะมาซื้อ
เรียนเชิญนะครับ
เอาเหรอครับ
โอ๊ตอยากได้
ครับ
ไอโอ๊ตยักหน้าเว้ย
โอ๊ตอยากได้โอ๊ตนั่งคุยกับพี่แล้ว
โอ๊ตยักหน้าแล้วคลิปนี้นะฮะก็หวังว่าหลายๆคนนะฮะที่กำลังจะเป็นลูกค้าของเบนซ์ธนบุรีงามวงศ์วานหรือสาขาอื่นก็ตามนะฮะเข้ามาได้เลยครับผมที่นี่ทุกคนบริการดีแล้วก็ผู้บริหารน่าใจดีมากเลยนะฮะขอบคุณมากๆเซลล์น่ารักทุกคนครับโอเคบ๊ายบายจ้า
ค่ะ น่ารักมากเซลล์ก็น่ารัก บ๊ายบาย รู้ไหมคะ
ไม่รู้
ไม่รู้เลย
ไม่รู้เลย
ก่อนหน้านี้สักกับวันสองวัน
จริงเหรอ แต่ทำไมเองรู้สึกว่าคุณพ่อคุณแม่รู้
ไม่รู้
ไม่รู้เลย
จริงเหรอเรานั่งกินข้าวกันอยู่อะเราเองก็รู้สึกเองคุยกับพี่ออยอะทำไมเหมือนคุณพ่อคุณแม่รู้วะ
แล้วน้อง
ไม่รู้ไม่รู้
เนียนมากเลย
เนี่ยนะคุยกันหลายวันแล้วเนี่ย
เนียนเนียนเนียน
น้องเขาขับเข้ามาพ่อก็ยังไม่ใช่รถเรา ก็เรายังลูกบอกว่ายังไม่ได้จอง
ก็จะจองเดี๋ยวนี้แม่ก็
เดี๋ยวจองเดี๋ยวนี้ก็
เราจองไปอาทิตย์หนึ่งแล้วเนาะ
ใช่
แต่มันก็เร็วมากครับเพราะว่าอันเนี้ยไปใช้แบบว่ากลยุทธ์พิเศษขอบคุณมากๆขอบคุณท่านผู้บริหารมากๆครับจริงๆแล้วคือเขาไม่มีรถจริงๆอันเนี้ยเขา ไปหาวิธีมา
ใช่
เพราะว่าเราแบบอยากจะใช้ให้ทันวันที่17โอเคครับตอนนี้เราเดี๋ยวจะมาทำพิธีตอนนี้ได้เลิกแล้วนะฮะบ่ายโมงตรงนะครับเลิกวันที่11มิถุนายนปี2516เป็นฤกษ์ดีในช่วง 13 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาไปครับนาฬิกา 00อ๋อถึง 16 นาฬิกา
13:00 ถึง 16:30
30โอเค นี่ก็แอบบอกนิดนึงนะครับว่าก็ขอให้ นำพาความเฮงนะฮะความสุขภาพดีนะครับความปลอดภัยเข้าสู่รถคันนี้และเข้าสู่ครอบครัวเข้าสู่บริษัทเรานะครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะขับด้วย การลอยกลับบ้านครับหรือว่าการไปรถสไลด์เนี่ยฮะพวกเขาทุกคนนะฮะยังอยู่ตรงนั้นหมดเลยนะฮะ
นี่นะครับวันนี้เราจะใส่กล่องนี้ไปนะฮะ กล่องรถสไลด์แบบเป็นกล่องใสเลยทีเดียวนี่กำลังขึ้นไปแล้วฮะ พี่ที่เราขับรถคันนี้ก็เนี่ยฮะมันต้องยึดล้อทั้ง4ล้อเพื่อให้มันไม่ขยับเลยนะฮะเพราะฉะนั้นคืออันนี้เป็น professional แหละเป็นมืออาชีพเลยนะเพื่อความปลอดภัยต้องล็อก
นี่ฮะถ้าเราไม่ได้รถพี่ๆเขานะฮะรถคันนี้น่าจะถึงยากครับเพราะว่าพ่อพี่ขับเบนซ์ไม่เป็น <laughs> ต้องหัดกันเยอะ <laughs> บอกเลยถอยตั้งลำให้อย่างสวยเลยฮะโอ้โห สุดยอดครับผมขอบคุณมากๆเลยครับผม และที่สำคัญฮะถ้าเราจอดตรงนี้นานๆรับรองได้เลยว่ารถเราต้องล้างแล้ว <laughs> ขี้นก <laughs> ขี้นก